สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆ คนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งงัวกินหญ้ารอบแรกนะครับ ก็คือเวลาเที่ยงนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ก็คือการที่เฮาจะให้หญ้าต่อรอบหนึ่งหรือต่อครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณหนึ่งรถซาเล้งนะครับผม นี่ครับ เพราะว่าเฮาเอางัวลงแปลงปล่อย งัวก็มีการกิน มีการเดินแทะเล็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงเที่ยงๆ เฮาก็จะให้งัวกินอีกหนึ่งซาเล้งลักษณะแบบนี้นะครับ <coughs> แล้วก็อีกรอบหนึ่งนะครับ เฮาก็จะให้กินช่วง 6 โมงแลงนะครับ อันนี้คือเป็นช่วงสุดท้ายของมื้อนะครับผม แล้วก็จะช่วงดึกๆ เฮาก็จะให้เฟียงหรือให้ฟางนะครับ ให้งัวกิน เป็นเหมือนกับให้มันมีการได้กินเฟียง กินฟาง เพื่อที่จะให้ระบบการย่อยของมันนะครับมีความสมดุลนะครับ เพราะว่าคันถ้าว่าเฮาให้กินหญ้าที่มันมีความชื้น มีน้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ขี้ของงัวนะครับก็สิออกค่อนข้างที่จะเหลวจักหน่อยนะครับ สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ เฮาก็ต้องเอาเฟียงหรือเอาฟางนะครับ ให้งัวมีการกินเป็นระยะพร้อมนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความสมดุลของระบบย่อยอาหารของงัวนะครับ บ่ให้ขี้เหลวจนเกินไปนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ การเลี้ยงงัวของเฮาแบบบ้านๆ เลยนะครับ ส่วนมากนะครับ งัวก็จะเป็นงัวเอฟทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาใช้งัวพ่อพันธุ์คุ้มฝูงที่เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ส่วนลูกที่ได้ก็เป็นงัวเอฟ และก็ <coughs> ฟาร์มเฮานะครับ ก็มีจำหน่ายเป็นระยะสำหรับลูกงัวนะครับ ที่อยากได้เอาไปคุ้มฝูงนะครับ เป็นงัวค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ แล้วก็เลี้ยงโดยใช้หญ้า 100% นะครับ แน่นอนนะครับพี่น้องครับ พี่น้องได้งัวไป งัวการันตีได้เลยนะครับ ว่างัวบ่ยุบแน่นอนนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆ เลยนะครับผม แล้วก็โครงสร้างที่ได้นะครับ พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ โครงสร้างที่ใหญ่โตนะครับ เกิดจากเฮาใช้แม่บล็อกนะครับ ที่เป็นงัวที่มีโครงสร้างค่อนข้างที่จะใหญ่จักหน่อยนะครับ เป็นลูกกระทบติดฮินดูบราซิลมาจักหน่อยนะครับผม แล้วก็บวกกับพ่อพันธุ์คุ้มฝูงที่เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ลูกที่ได้ก็ย่อมมีโครงสร้างที่ใหญ่นะครับ สำหรับพี่น้องที่อยากจะได้แม่บล็อก หรือพ่อพันธุ์คุ้มฝูง ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับผม เพราะว่าเฮานะครับก็มีเปิดเป็นระยะอยู่แล้วนะครับผม คันพี่น้องเข้ามาคุยตกลงราคากันได้ เฮาก็จะเปิดแบ่งให้กับเกษตรกรที่อยากจะสนใจแล้วก็อยากจะได้เป็นระยะอยู่แล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับผม อันนี้คือบ่ได้ให้หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับ ให้กินหญ้า 100% นะครับ โครงสร้างที่ได้ก็ตามที่ในคลิป ตามที่พี่น้องเห็นเลยครับ แล้วคอกของเฮานะครับก็บ่ได้เป็นคอกที่ปิดนะครับผม เป็นคอกที่โอเพนให้กับงัวได้มีการเดินแทะเล็มนะครับผม มีการเดินอิสระเลยนะครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องมีการอ้อมฮั้วในบริเวณพื้นที่ของเฮานะครับ เพื่อที่จะป้องกันบ่ให้งัวนะครับไปกินพืชผลทางการเกษตรของสวนข้างๆ นะครับ คันว่างัวสามารถไปได้ มันก็จะส่งผลให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายได้นะครับ นี่นะครับ เป็นการเลี้ยงงัวของเฮานะครับ ก็อยากจะมาถ่ายคลิปให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับ ในการผลิตงัวนะครับ แล้วก็อยากจะมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งพร้อมนะครับ เพราะว่าพี่น้องก็สิได้มั่นใจนะครับ ในฟาร์มเฮา ในคอกเฮานะครับ ว่ามีการเลี้ยงงัวจั่งใดนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ก็โอเพนลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม บ่ได้จำกัดพื้นที่ของงัวว่าต้องอยู่ในคอกตลอดนะครับ เฮาก็ให้งัวย่าง ได้มีการผ่อนคลายนะครับ บ่อยากให้งัวเครียดนะครับ แน่นอนครับ คันงัวเครียดมันก็ย่อมส่งผลต่อสุขภาพของงัวนะครับ เฮ็ดให้งัวนะครับมีผลกระทบนะครับ ในด้านหลายๆ ด้านเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นอาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าอาจจะมีภาวะการแท้งลูก มีภาวะความเครียด เกิดการชนกันบาดเจ็บ ก็เป็นไปได้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ คันพี่น้องถืกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ